เจ้าคณะ
บ้านนั่นกับจานเนาะเพื่อน อันนั้นกับนั้นนี้กับนั้น เป็นมือ
อัน ทางประวัติศาสตร์นะคะ มันจะกรีกก็ เราก็เตรียมพร้อม
อ้าว ตื่นมาผมก็สั่งเขาต้มไปก้อนคนนั้น
โอ้ลุงบีที่โต๊ะคักแท้ จ้าพี่น้องทุกคนจ้าวันนี้จันเจ้าก็เตรียมของจะไปใส่บาตรนะคะ ก็จะรอพระพระ รอ
เก็บไว้บ้านนี้สิ ขนมลูกกระสอบ จากตรงนี้นะเอาไปที่วัดที่เรื่องนี้นะ ไปที่วัดที่เราคนไปเก็บไว้เลย ขนม
สามเณร บวชภาคฤดูร้อนก็จะเตรียมข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ของบริวาร สามเณร ภาคฤดูร้อนจะผ่านสัญจร สำคัญด้วย
แค่เปิดแล้ว มีนะลูกมาวัดตาทีละนั้นก็มาที่ยังเด็กผมอยู่
ต่างนะ อัน ทางประวัติศาสตร์นะคะ มันจะกรีกก็ เราก็เตรียมพร้อม
จากตรงนี้นะเอาไปที่วัดที่เรื่องนี้นะ ไปที่วัดที่เราคนไปเก็บไว้เลย ขนม
ค่ะเจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สบาย เป็นร่างกาย
จะใส่บาตรทำบุญ สามเณรภาคฤดูร้อนก็จะผ่านสัญจรมาทางนี้ ได้โอกาสพอดีเป็นวัน
ว่า
วันนี้แหละอันนั้นว่าอยู่ดีเมื่อเท่าไปบ้านอย่างนะเช่นว่าจะไป
นี่อยู่กับพระนั่งนี่อย่างนี้นะ
สำคัญด้วย
เบิ่งเจ้าโห
สบาย เป็นร่างกาย
สามเณร บวชภาคฤดูร้อนก็จะเตรียมข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ของบริวาร
อ้าว
แต่ว่าแลกกับพวกกะเพรา
ตื่นมาผมก็สั่งข้าวต้มไปก่อนคนนั้น
โอ้ลุงบีที่โต๊ะคักแท้
เก็บไว้บานมือสิ ขนมลูกกระสอบ
โปงหางปลาใช่ไหม โอนซื้อได้ โอ้ยมันแล้วเขา
เฮาบีที่โต๊ะ
หน้าตั้งหันตั้ง
โอ้ยไปเอาน้ำมันตั้งไม่พูดเจ้าก็ได้นี่นั่งเพื่อน
ไปเอามาเก้าอี้
อันนี้มาให้ตั้งบ่เรือมาให้
อืม เดี๋ยวนะ
กันตั้งเลนฟ้าแล้วมีท่าน
โอ้ยเจ็ดนาฬิกา
วันนี้แหละอันนั้นว่าอยู่ดิเมื่อเฮาไปบ้านอย่างนะเช่นว่าจะไปโบสถ์แม่
ตื่นมาผมก็สั่งข้าวต้มไปก่อนคนนั้น
โอ้ลุงบีที่โต๊ะคักแท้
เลยแล้ว วัดตาทีไรนั้นสมาธิยังเด็กผมอยู่
จะใส่บาตรทำบุญ สามเณรภาคฤดูร้อนก็จะผ่านสัญจรมาทางนี้ ได้โอกาสพอดีเป็นวัน
ได้น้ำมัน แล้วบด สบาย เป็นร่างกาย
จะใส่บาตรทำบุญ สามเณรภาคฤดูร้อนก็จะผ่านสัญจรมาทางนี้ ได้โอกาสพอดีเป็นวัน
เลยแล้ว วัดตาทีไรนั้นสมาธิยังเด็กผมอยู่ แล้วก็เงินคนละพัน เก็บไว้บานมือสิ ขนมลูกกระสอบ ร้านเด็กนี่แหละนี่นั่น นี่ประชุม เลย
โปงหางปลาใช่ไหม โอนซื้อได้
เฮาไปที่โต๊ะ
หน้าตั้งหันตั้ง
โอ้ยไปเอาน้ำมันตั้งไม่พูดเจ้าก็ได้นี่นั่งเพื่อน
ไปเอามาเก้าอี้
อันนี้มาให้ตั้งบ่เรือมาให้
อืม จ้าพี่น้องทุกคนจ้าวันนี้จันเจ้าก็เตรียมของจะไปใส่บาตรนะคะ ก็จะรอพระพระ รอ
เอาผ้าเหลืองมากุ้มเหมือนทุย
แค่เปิดแล้ว มีงานลูกวัดกาทีไรนั้นสมาธิยังเด็กผมอยู่ แล้วก็เงินคนละพัน แล้วก็เงินคนละพัน
โกงหางปลาใช่ไหม ขึ้นโอนไปซื้อได้ กระโปรงนั่ง โอ้ยแม่แล้วเขาผู้เจ้าเขา
จากตรงนี้นะเอาไปที่วัดที่ไหนนี้นะ แต่ที่วัดที่เราผมจะยึดไว้ให้ ขนมในบ้านเองนี่แหละนี่นะที่เขาจะอยู่ บ้านนี้ ประชุม เลย สบาย เป็นร่างกาย
บีที่โต๊ะค่ะ เตรียมพร้อมจ้าเตรียมพร้อม จะทำบุญตักบาตรวันจักรีวันนี้ก็วันสำคัญ
โกงหางปลาใช่ไหม ขึ้นโอนไปซื้อได้ กระโปรงนั่ง โอ้ยแม่แล้วเขาผู้เจ้าเขา
ตอนนี้นะคะก็
วันนี้แหละอันนั้นว่าอยู่ดิเมื่อเท่าไปบ้านอย่างนะเช่นว่าจะไปโบสถ์แม่นะ
เดี๋ยวนะ
กันตั้งเลนฟ้าแย่มีท่าน
โอ้ยเจ็ดนาฬิกา
จำไปเลย
ได้น้ำมัน
สามเณร ภาคฤดูร้อนจะผ่านสัญจร ปีนี้มีโบสถ์บอกจะไปนะ
เอามาชาวบ้านไม่มีมาอยู่
อืมตอนที่นี่ได้โต๊ะ สำคัญด้วย
ขอราคาเดียวที่น้ำอยู่ นั้นดูดีนะเบิ่งเจ้าโอ้แต่เขาก็มีโลก
แค่เปิดแล้ว
เลือกคนที่
มีงานลูกวัดกาทีไรนั้นสมาธิยังเด็กผมอยู่
น้อยเนาะ
แค่เปิดแล้ว มีงานลูกวัดกาทีไรนั้นสมาธิยังเด็กผมอยู่
ต่างนะ
ยายเอ็กส้มนี่นะผืนนึงแล้วมันบอกผืนนึงพอมันบอก เออโอเค
ตั้งเรือพอ ตั้งโฮมเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเขาเรียก
รอ พระสัญจรบิณฑบาต สามเณรภาคฤดูร้อนก็จะผ่านตรงนี้ จันเจ้าขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะ
เก็บไว้บางมือสิ ขนมลูกกระสอบ มันจะต้องปฏิบัติเจ้าของได้ เวลานั้นลงไปนั้นเวลานี้ลงนั้น แต่ในนี้ท่านก็ นอนไม่กับ
ฉันถามว่าตัวละเล่นน้องซื้อนะไปโบดมันละเอ้าว่าไงจะโทษเอ้าไปโบดซื้อแล้วว่าตัวพ่อตัวทอดเออ